สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎพบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงครึ่งปีแรกสำหรับปี 2564 ก็ต้องขอกราบสวัสดีปีใหม่สำหรับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎทุกๆท่าน คลิปนี้เป็นดวงโดยรวมนะคะทำนายทายดวงให้กับชาวราศีกรกฎหรือลัคนากรกฎทุกท่าน การใช้หลักวันที่ในการแบ่งใช้หลักการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทย ใครที่ทราบลัคนาสามารถดูแบบลัคนาก็ได้ส้มมา guideline ให้ว่าครึ่งปีแรกเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้นบ้างเรื่องอะไรที่ต้องเฝ้าระวังหรือว่ามีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ใครสนใจอยากดูดวงด้วยกันทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ย้ำ Facebook ส้มมะพยากรณ์นะคะ ราคาเริ่มต้น 3 คำถาม 59 บาทเท่านั้น คนราศีกรกฎ ลัคนากรกฎ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกด Subscribe และกดแชร์คลิปนี้คนละ1แชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะจ๊ะ ทุกๆคำถามต้องการคำตอบ ใครอยากดูดวงส่วนตัวก็ทักมาในกล่องข้อความ Facebook Fanpage ส้มมะพยากรณ์มีหลายแพ็กเกจให้เลือกอ่านตรงไหนแล้วไม่เข้าใจก็ทักมาถามเพิ่มได้ส้มมะยินดีให้บริการสำหรับครึ่งปีแรกนี้นะคะ ชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎเหนื่อยหน่อยแต่ประสบความสำเร็จ มีเรื่องที่ต้องพยายามใช้แรง ใช้สติปัญญา ใช้ความมุ่งมั่น เอาเป็นว่าไม่เหนื่อยเปล่าไม่เหนื่อยฟรี แต่สิ่งหนึ่งที่จะต้องบอกกับชาวราศีกรกฎอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา ทำตามหัวใจตัวเอง เพราะว่าไพ่8ถ้วยมันมากับ8เหรียญ ไพ่เลข8 2ใบนี้ดีตรงที่ว่าเราจะได้ทำในสิ่งที่เรารักทำในสิ่งที่เรารัก ทำในสิ่งที่เราชอบ มันจะเกิดความรับผิดชอบอะไรบางอย่าง บางท่านรักในงานที่ทำ บางท่านทำในงานที่รัก ใจคือสิ่งที่สำคัญที่สุด ความรู้สึกของคุณสำคัญที่สุด เอาความสุขของตัวเองเป็นที่ตั้ง 8ถ้วยหมายถึงการเดินทางค้นหาความฝัน การกระตือรือร้นเพื่อความสำเร็จ จริงๆอายุไม่ใช่เรื่องสำคัญ อยู่ที่ว่าใครจะค้นพบสิ่งที่มันเป็นตัวตนที่แท้จริงก่อนกัน อยากทำอะไรนั่งคุยกับตัวเอง คิดทบทวนกับตัวเอง ทำไมถึงบอกว่าต้องคิดทบทวนกับตัวเอง เพราะว่า ไพ่ฤาษีหมายถึงการหยุดนิ่ง นิ่งๆ อยู่นิ่งๆ แล้วจะเกิดสมาธิ อยู่นิ่งๆ แล้วจะเกิดไอเดีย หรือเกิดความคิดสร้างสรรค์อะไรบางอย่าง เหมือนพูดง่ายๆว่าเกิดสติปัญญา ค่อยๆเรียนรู้ ค่อยๆถามใจตัวเอง เมื่อได้คำตอบแล้วก็ ลุยได้เลย แต่อุปสรรคก็คือในเรื่องของอะไรหลายๆอย่างที่คุณกำลังจะทำมันอาจจะไม่ง่าย ในมือถือดาบ แต่ปลายดาบมียอดมงกุฎ ในมือถือดาบปลายดาบมียอดมงกุฎหมายถึงความสำเร็จที่แลกด้วยความอดทน มุมานะพยายาม หรือ keyword ของ1ไม้1ดาบก็คือว่าอดทนหน่อยนะ เหนื่อยหน่อยนะ หรือต้องสูญเสียเหงื่อ สูญเสียพลังงานหน่อยนะ แล้วจะประสบความสำเร็จ ใครที่จะสอบเข้ามหาลัย ใครที่จะเรียนต่อระดับปริญญาโทปริญญาเอกจะเป็นด็อกเตอร์ หรือเรื่องเกี่ยวกับตำแหน่งทางวิชาการเกี่ยวกับการศึกษาต่อ ขอให้ทุ่มเทแรงกายแรงใจตั้งใจ มีเกณฑ์จะประสบความสำเร็จในเรื่องเรียน ส่วนในเรื่องของงาน งานใดๆก็ตามขอให้ตั้งใจ ปริมาณงานอาจจะเพิ่มขึ้น แต่ปริมาณเงินหรือเงินเดือนหรือค่าตอบแทนก็เพิ่มขึ้นตามนั้น จงจำไว้เสมอว่างานคือเงิน เงินคืองาน ปริมาณงานที่เพิ่มขึ้นหมายถึงปริมาณเงินที่เพิ่มขึ้นหรือผลประโยชน์ที่คุณจะได้รับเช่นกัน ช่วงนี้สติปัญญาดีจะคิดอะไร คือมันเหมือนสมองแล่นสมองปลอดโปร่ง แต่ไม่ชอบความวุ่นวาย คนราศีกรกฎช่วงนี้จะไม่อยากวุ่นวายกับใคร และไม่ค่อยอยากให้ใครมาวุ่นวายกับเรา ไอ้ครึ่งปีแรกนี้เป็นการค้นหาตัวตน ถามใจตัวเองแล้วค่อยๆคิดค่อยๆทำ ในมือของฤาษีคือตะเกียง ตะเกียงหมายถึงสติปัญญาทางออก หรือมันเหมือนว่าเราไม่จำเป็นต้องเห็นบันไดขั้นสุดท้ายหรือจุดสูงสุดแต่คุณจะค่อยๆเดินตามความฝันไปทีละสเต็ปไปทีละขั้น เพราะฉะนั้นไม่จำเป็นต้องกดดันตัวเอง แล้วก็ไม่จำเป็นต้องรีบร้อน เพราะในมือของฤาษีอีกข้างหนึ่งถือไม้เท้า ไม้เท้าเอาไว้เป็นหลักประกัน เอาไว้ค้ำยัน จะได้ไม่สะดุดหกล้มหรือพลาดพลั้ง เพราะฉะนั้นสติปัญญาดี ทำในสิ่งที่เรารัก สุขภาพจิตดี สิ่งต่างๆกำลังจะดี มีเรื่องให้เหนื่อย แต่ไม่ได้เหนื่อยเปล่าเหนื่อยฟรี มันเป็นเรื่องที่เหนื่อยและประสบความสำเร็จ คนทำงานประจำ มีเกณฑ์ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้รับผิดชอบอะไรอย่างต่างๆมากขึ้น เพราะฉะนั้นคนราศีกรกฎครึ่งเดือนแรกของปีเขาไม่ใช่ครึ่งปีแรกของปี 2564 ขอให้ศึกษาหาความรู้เพิ่มเติม ขอให้กระตือรือร้นขวนขวายหาความรู้ใส่ตัวอยู่เสมอ แล้วพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ใครสอบไม่ผ่านจะสอบผ่าน ใครรอบรรจุจะได้บรรจุ แต่การบรรจุหรืออะไรอาจจะมีเรื่องของเกณฑ์การเดินทาง หรืออาจจะไกลจากถิ่นฐานบ้านเกิดสักหน่อยแต่สำเร็จ ส่วนใครที่คาดหวังความเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ขอให้ใส่ใจ ขอให้ตั้งใจความสำเร็จรอคุณอยู่ ความรักช่วงนี้สำหรับคนโสด เอาเวลาไปโฟกัสอยู่กับเรื่องการเรื่องงานก่อน คนโสดเนี่ยอยู่คนเดียวตอนนี้ก็สบายใจรักสันโดษอยู่เงียบๆคนเดียวหวงพื้นที่ความเป็นส่วนตัวหรือแม้แต่ในเรื่องของการไปกินข้าวคนเดียว จัดทริปคนเดียวเที่ยวคนเดียวมันเหมือนว่าช่วงนี้คนโสดสำหรับชาวราศีกรกฎครึ่งปีแรกไม่ค่อยได้ใส่ใจเรื่องความรักสักเท่าไหร่อยู่คนเดียวไปไหนทำอะไรคนเดียวรู้สึกว่ามันสงบจิตสงบใจแล้วมันตอบโจทย์มันมีความสุขมากกว่าส่วนไอ้เรื่องของใครที่เข้ามาเนี่ยใครจะจีบคนราศีกรกฎอ่ะไม่ง่ายเพราะคุณจะดูว่าคนคนนั้นเขาพยายามมากน้อยแค่ไหนใครที่มา3วัน7วันแล้วหายคนราศีกรกฎก็ไม่เอาเช่นกันเพราะฉะนั้นดีมากเอาเวลาไปโฟกัสอยู่ที่เรื่องของงานแล้วก็เรื่องของเงินเรื่องของความสำเร็จแล้วก็ทำตามความฝันของคุณส่วนคนมีคู่จริงๆก็มีเรื่องให้ก่อร่างสร้างตัวคิดสร้างเงินสร้างงานสร้างรายได้ก่อร่างสร้างตัวสร้างฐานะนะคะหรือบางท่านบางกรณีอาจจะต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยแตะต้องกันสักเท่าไหร่พูดง่ายๆบางคนนะไม่ค่อยมีเรื่องเซ็กส์หรือเรื่องเพศสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวข้องหรือบางคนแฟนอาจจะอยู่คนละที่คนละทางหรือต้องเดินทางตลอดแบบนั้นก็เป็นได้ส่วนใครที่เป็นโสดแล้วอยากจะเปิดใจจริงๆลองมองดูคนที่ประกอบอาชีพเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์หรือพวกที่มีตำแหน่งทางวิชาการหรือผู้ชายที่ค่อนข้างจะเงียบสันโดษเก็บเนื้อเก็บตัวพูดน้อยพูดไม่ค่อยเก่งอะไรอย่างเงี้ยเป็นประมาณนั้นหรือไม่งั้นก็จะพวกที่ธรรมะธรรมโมพวกที่ชอบฝักใฝ่ทางธรรมกับอีกกรณีหนึ่งที่คนราศีกรกฎจะได้ก็คือคนที่เขาอายุแก่กว่าคุณมากๆหรือถ้าไม่ใช่พวกที่อายุแก่กว่าคุณมากๆก็จะเป็นประเภทที่ว่าทำตัวแก่กว่าอายุยังเด็กกว่าแต่ความคิดความอ่านเป็นผู้ใหญ่อะไรประมาณนั้นก็ได้ ส่วนเรื่องการเงินจริงๆเรื่องการเงินพูดไปแล้วเงินคืองานงานคือเงินเงินเนี่ยอาจจะหามาได้ด้วยความยากลำบากไม่ใช่แบบนั้นมันไม่ใช่ความยากลำบากเงินมันจะมากับงานแต่ด้วยความที่ว่าปริมาณงานมันเพิ่มขึ้นมันเลยทำให้คุณรู้สึกว่าเหนื่อยมากขึ้นเหนื่อยเพิ่มขึ้นแต่ปริมาณเรื่องของเงินก็ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกันเป็นเวลาของการกอบโกยเพราะฉะนั้นให้ราศีกรกฎรู้จักกินรู้จักเก็บและรู้จักใช้หนึ่งไม้ทาหนึ่งดาบบอกไปแล้วว่ากว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทแต่ละสตางค์บางทีมันก็เหนื่อยแล้วช่วงเนี้ยถ้ามันเป็นช่วงเก็บมันเป็นช่วงกอบโกยก็อยากจะให้กอบโกยไอ้เรื่องกินเรื่องเที่ยวหรือเรื่องของการเดินทาง entertain ตัวเองพาตัวเองไปเที่ยวพาตัวเองไปเปลี่ยนบรรยากาศอันเนี้ยโอเคไม่มีปัญหาแต่ก็เอาให้พอประมาณละกันโดยรวมไปแล้วเนี่ยไพ่ฤาษีขึ้นแบบนี้8เหรียญขึ้นแบบเนี้ยเรื่องการเงินสำหรับครึ่งปีแรกนี้ชาวราศีกรกฎสบายใจหายห่วงไม่สะดุดติดขัดแน่นอนแต่ในเรื่องของโชคลาภจริงๆก็ไม่อยากให้ไปคิดหรือคาดหวังกับเรื่องของโชคลาภสักเท่าไหร่ให้ทำมาหากินจะดีกว่าแน่นอนที่สุด ส่วนใครช่วงนี้อยากฝักใฝ่ทางธรรม ครึ่งปีแรกเนี้ยชาวราศีกรกฎจะเหมือนว่าอยากเข้าวัดเข้าวาอยากทำบุญ หรือรักสันโดษอยู่เงียบๆคนเดียวใช้ชีวิตสมถะไม่ต้องวุ่นวายกับใคร หรือสนใจในเรื่องของศาสนาหรืออะไรพวกนี้มากขึ้น แต่ข้อดีก็คือจะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยเหลือ หรือมีเรื่องของ ความเงียบสงบทำให้เกิดปัญญาอะไรบางอย่าง ส่วนในเรื่องของสุขภาพของชาวราศีกรกฎแนะนำให้พักผ่อนเยอะๆ เพราะไพ่ฤาษีหมายถึงเรื่องของอัลไซเมอร์ขี้หลงขี้ลืม หรือสูญเสียความทรงจำ คิดอะไรแป๊บๆลืม คือลืมง่ายมากช่วงนี้ให้ระมัดระวังให้ดี กับอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับโรคเลือดลมหรือความดัน ระมัดระวังจะวูบง่าย หรือแบบบางทีความดันต่ำหรืออะไรเงี้ย ให้ลองไปตรวจไปเช็คความดันดูแล้วกัน ทานอาหารที่มีประโยชน์ออกกำลังกายบ้าง แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนการทำบุญเสริมดวงแนะนำทำบุญปล่อยปลา ปล่อยปลาหรือให้ชีวิตหรือปล่อยสัตว์น้ำ ปล่อยปลาอะไรก็ได้ แต่สิ่งที่อยากจะให้ชาวราศีกรกฎทำสม่ำเสมอก็คือการสวดมนต์ไหว้พระภาวนาแล้วก็รักษาศีล ขอให้คิดดีพูดดีเข้าไว้ไพ่ฤาษีขึ้นแบบนี้ ถ้าคุณรักษาตัวให้เป็นคนดีได้อยู่ในศีลในธรรมได้ เทวดาจะช่วยเหลือให้สำเร็จสมหวังดังใจทุกประการเนาะไพ่เป็นไปในทิศทางที่ดีก็ขอให้ชาวราศีกรกฎพบแต่สิ่งที่ดีมีแต่ความสุขวันนี้ส้มมะลาไปก่อน อย่าลืม Subscribe อย่าลืมติดตามอย่าลืมแชร์สนใจดูดวงส่วนตัวก็ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ